ใหม่ครับกับขาตั้งโปรเจคเตอร์นะครับของ TheCtec อันนี้เป็นขาตั้งแบบทรงที่สามารถตั้งแล้วดูสิครับ ใช้พื้นที่น้อยมากเลยครับ ตำแหน่งที่เหมาะแนะนำเลยคือเนี่ยหลังโซฟาครับนะครับ ซึ่งพอตั้งปุ๊บเนี่ยจะทำให้ประหยัดเนื้อที่ในการ ตั้งโปรเจคเตอร์มากๆเลย กับ ตัวนี้เองเนี่ยสามารถยืดได้สูงสุดประมาณ 140 เซนติเมตรนะครับจากพื้นก็ทำให้ดูนะครับเนี่ยลักษณะการเซตที่เซตให้ก็คือวางหลังโซฟานะครับก็ไม่บังครับ แล้วก็ตั้งได้ต่ำที่สุดสำหรับบางคนที่เอามาตั้งด้านข้างโซฟาเงี้ยก็ต่ำสุดอยู่ที่84 เซนโดยประมาณนะครับ ตัวขาตั้งนะครับก็ทำจากเหล็กหนาครับอย่างดี แล้วก็ตัวติดตั้งนะครับ ก็มาพร้อมหัวบอลขนาด1/4 นิ้วครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับโปรเจคเตอร์ได้หลากหลายรูปแบบเลยครับ